ฟ้า กรีก อังกฤษ electricity เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากการแยกตัวออกมาหรือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน หรือโปรตอน ใช้ประโยชน์ในการสร้างพลังงานอื่น เช่น พลังงานความร้อนพลังงานกลเป็นต้นเป็นชุดของปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์มีที่มาจากภาษากรีก ฟ้าผ่าในเมืองตอนกลางคืนที่เกิดซ้ำๆหลายครั้งฟ้าผ่าเป็นหนึ่งในผลกระทบที่รุนแรงที่สุดของไฟฟ้า หากกล่าวถึงไฟฟ้าประจุจะผลิตสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งจะกระทำกับประจุอื่นๆ ไฟฟ้าเกิดขึ้นได้ เนื่องจากหลายชนิดของฟิสิกส์ดังต่อไปนี้ ประจุไฟฟ้า อังกฤษ Electric Charge เป็นคุณสมบัติของบางอนุภาคย่อยของอะตอมที่กำหนดปฏิสัมพันธ์ทางแม่เหล็กไฟฟ้าของพวกมันสสารที่มีประจุไฟฟ้าจะอยู่ภายใต้อิทธิพล และสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าประจุไฟฟ้าอาจเป็นบวกหรือเป็นลบ สนามไฟฟ้า อังกฤษ Electric Field ว่าด้วยกลุ่มประจุที่ถูกล้อมรอบด้วยสนามไฟฟ้าหนึ่งสนามไฟฟ้าจะสร้างแรงหนึ่งขึ้นบนประจุอื่นๆ การเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าจะเดินทางด้วยความเร็วแสง